มัน
มีปลาโลมาด้วยอ่ะเอ๊ะใหญ่มากเลยนั้นอ่ะโอ้
น้ำอ่ะ นั่นอะไร ว่ายไปเล่นกับน้องได้ปะตัวอะไรอ่ะ
ทำไมมันใหญ่จังอ่ะ ไม่ใหญ่มากเลยนั้นอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
คือตรงนั้นเป็นจุดที่ไปไม่ถึงแกเพราะว่าถ้าไปถึงน่าจะตายก่อน
เราจะโดนแดกปะ อยู่ๆก็เจอปลาวาฬ
เจอ
สิ่งน่าสงสัย
สิ่งมีชีวิต
quest โลกอีกอันหนึ่งครับพี่ขำเลยหัวเราะ
หรือมันคือ มันคือสกายล่าที่ออกไปเที่ยว
มันเดินถึงนะเนี่ย
ใช่มันถึงนะ อ๋อสิ่งมีชีวิตในไอ้นี่
โอ้
nod krai
แล้วมันอยู่
ที่เป็น
ใช่แต่ว่า
ไกลขนาดนี้
ที่เราทักว่าคล้ายๆกับลีอูอ่ะ
นั่นจริงแล้วเข้าไปหาได้หรือเปล่า
เขาว่ายหนี
ใช่เขาว่ายหนีอยู่
เขาว่ายหนีเราอยู่
น้องน้องรอพี่ก่อนได้ปะหนูลูก
เฮ้ยนี่ไงว่ายกลับแล้ว
ว้าวว้าวว้า
โดนแดด
อุ้ย
ว้าวว้าอุ้ยเข้าไปใกล้ได้เลยล่ะ สวัสดีจ้าลูก
โอ้ยเดิน
ฮัลโหล
ปู่น้องได้เลยล่ะ
แล้วไม่มี
เฮลโล
โลโล
ไม่มีสตอรี่ story น้องมันว่ายตรงนี้ไกลๆใหญ่ๆอะนะกรี๊ด กดผิด แต่น้องน่า
ถ้าเราเฟอร์น่ามาเราสามารถเอาโปเกบอลจับน้องได้ปะ
เอ้ยทำไมลีโอไม่บอกเราแต่เมื่อกี้เราได้เอาโปเกบอลมาจับน้องน้องไม่เล่นกับเราแล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะสลับตัวเป็นเรามากเหมือนกัน
ยูอุ้ยแต่น้องหน้าตาน่ารักอยู่นะและใหญ่เบิ่มๆมากอะฮัลโหลสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ น่ารัก ว้าวกลับดีกว่า
มี hitbox ด้วย
ตุยแน่เลย
ตายแน่
<laughs> จริงเคยใครอยากมาเล่นให้อยู่ตรงนี้โอ้โห น้องอยู่ตัวนี้คนเดียวเลยนะ
โอ้โห
ทำไมมันไม่มีที่อื่นแล้วเนาะ
ต้องมีเดี๋ยวต้องมี story แล้วมั้ง
นั่นสิ